สวัสดีครับ ผม kai siamrut นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำสนามหญ้านะครับ แต่จะพามาดูสนามหญ้าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ ลองมาดูกันนะครับ เริ่มเขียวแล้วครับ ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ หญ้าก็จะเริ่มเขียว อันนี้ผมถ่ายมาให้ดูคร่าวๆนะครับ มันก็มีบางจุดที่ไม่ค่อยเขียว อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราหว่าน มันจะไม่ค่อยเสมอนะครับ ถ้าจะให้เขียวทั่วๆนะครับ แนะนำให้หว่านให้เสมอ ของผมก็ได้ประมาณนี้ครับ ปุ๋ยที่ใส่นะครับ สูตร 25-77 นะครับ เม็ดสีฟ้า ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ เริ่มเขียวสวย ใครมีสนามหญ้านะครับ แนะนำให้ใส่ดูเลย จะได้ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับ ทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับช่องของผมนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับต้นไม้เป็นหลักนะครับ สำหรับใครที่ชอบต้นไม้นะครับ ถ้าเข้ามาดูช่องนี้แล้ว ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งและการดูแลต้นโมกนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมไม่ใช่ผู้ชำนาญนะครับ ขอย้ำ แต่จะแนะนำวิธีของผมนะครับ ส่วนท่านอื่นก็มีวิธีของเขานะครับ แนะนำให้ดูวิธีของท่านอื่นด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ของผมก็จะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับใครที่กำลังจะปลูกนะครับ หรือปลูกไปแล้วนะครับ ลองมาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ ต้นโมกนะครับ ต้องตัดแต่งเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ตัดดอกก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ พยายามตัดเดือนละครั้ง หรือ2เดือนครั้งก็ได้ครับ ถ้าไม่ค่อยมีเวลา ผมใช้กรรไกรมือแบบนี้ครับ ส่วนใครมีกรรไกรเครื่องที่ใช้น้ำมันนะครับ หรือกรรไกรไฟฟ้าก็จะสะดวกมากนะครับ สามารถตัดได้สบาย วิธีตัดของผมครับ ก็ตัดตามแนวเดิมนะครับ มันมีแนวอยู่ก็ตัดตามแนว ส่วนด้านบน ก็ใช้บันไดช่วยอย่างเงี้ยครับ ของผมสูงประมาณไม่เกิน2เมตรนะครับ ต้นโมกส่วนมากนะครับ จะไว้กันไม่เกิน2เมตร ของผมนะครับ ตัดบ่อยก็จะตัดง่ายนะครับ มันจะมีแนวอยู่ ค่อยๆตัดนะครับ พยายามใจเย็น ตัดไปเล็งไปนะครับ พยายามตัดบ่อยๆนะครับ จะตัดง่าย หลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกที่ผมใช้นะครับ เป็นมูลสัตว์นะครับ ผมใส่3เดือน1ครั้งนะครับ โดยประมาณ ใส่ตามโคนต้นเลยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่เยอะๆได้ครับ ไม่เป็นไร ใส่โคนต้นเลยนะครับ ลดน้ำเยอะๆ เดี๋ยวก็จะละลาย ถ้าปุ๋ยเคมีก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างปุ๋ยเคมีให้ดูนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ไม่มีพวกมูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยคอกอาจจะหายากนิดนึง ถ้าปุ๋ยเคมีก็หาซื้อตามร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ก็จะหาซื้อง่าย เนี่ยครับ มูลสัตว์ผมจะใส่เยอะ 3 เดือนใส่ครั้งนะครับ ขอย้ำประมาณ ต้นโมกจริงๆก็ ดูแลง่าย ทน แต่ขาดน้ำไม่ค่อยดีนะครับ ชอบน้ำเนี่ยครับ ปุ๋ยเคมีของผมเม็ดสีฟ้าๆสูตรเสมอนะครับ 16 16 16 เร่งต้น เร่งใบ แล้วก็เร่งดอกนะครับ ก็ใส่ 3 เดือนครั้งเหมือนกันนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ใส่นิดๆปุ๋ยอันนี้จะเร่งดอกด้วยนะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ต้นโมกนะครับ ชอบน้ำมากนะครับ น้ำท่วมไม่เป็นไรนะครับ เหมาะสำหรับปลูกหลังห้องน้ำที่มันแฉะๆนะครับ จะมีกลิ่นหอม ข้อดีคือต้นโมกครับดอกหอมมาก เหมาะกับปลูกหลังห้องน้ำนะครับ ข้างรั้วข้างกำแพงนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังจะปลูกนะครับ หรือปลูกไปแล้วนะครับ การดูแลต้นโมกนะครับ ไม่ยากนะครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ใจเย็นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ